สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้มีโหยยไก่มาฝากเพื่อนๆ ครับ บ้านมัวเมาเรียกว่าอบไก่ สูตรนครพนม ลองทำกันเบิ่งนะเพื่อนๆ ไปกันเลย นำพริกแห้งลงไปตำ ลองทำกันเบิ่งนะ เด็ดแน่นอน จากนั้นก็ตามด้วยตะไคร้ กระเทียมสามกีบ แล้วก็ตามด้วยข่าหั่น โขลกรวมกันไปเลย แล้วก็ตามด้วยหอมแดงนะเพื่อนๆ โขลกให้ละเอียดนะครับ ก็จะได้พริกแกงบ้านๆ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ไปปรุงเครื่องกันได้เลย เอาไก่ลงหม้อครับ ตามด้วยพริกแกงของเฮาเลยครับเพื่อนๆ ตามด้วยน้ำล้างครกครับ ขี้คร้านล้างครกเด้อ ใส่ซอสหอยนางรมลงไป ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำหวาน อยากให้สีเข้มก็เพิ่มได้นะครับ ที่เด็ดอยู่ที่ซอสพริกครับ สูตรของมัวเมา แล้วก็จะมีน้ำกระเทียมดอง ผงนัวใส่หลายๆ ครับ น้ำตาลอีก 1 ช้อน เครื่องพะโล้นะครับ ขาดบ่ได้เพื่อนๆ สูตรนี้สูตรของมัวเมานะครับ มาจากนครพนม อีกหนึ่งที่เด็ดครับ ถั่วลิสงคั่วหรือถั่วดิน เพิ่มความหอมความหวานครับ เฮ็ดเบิ่งนะเพื่อนๆ สูตรนี้แซ่บแน่นอน จากนั้นก็ตามด้วยข่าหั่น ใบมะกรูดฉีก ดิ้นรัวแฮงแล้วจังหวะนี้ เติมน้ำลงไปให้ท่วมเลยนะครับ แล้วจะปิดฝาด้วยใบตองนะครับ จักสองชั้น แล้วก็นำลงเตารอสุกได้เลย ใช้เวลาอีกประมาณ 1 ชั่วโมง จังหวะที่รอเฮามาเติมบักข้าวหมักก่อนครับ สังเกตใบตองเหลืองแล้วถือว่าได้ที่ กับข้าวชั้นเลิศ กับแกล้มชั้นดีก็อยู่นี่แหละครับ ตักเสิร์ฟได้เลย ลองทำกันเบิ่งนะครับเพื่อนๆ บ่ผิดหวังแน่นอน เมนูกับข้าว เมนูกับแกล้มสไตล์มัวเมาครับ